สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับในช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณหลงรักแบบถึงใจเดี๋ยวในวันนี้ครับเราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดดราม่าปมปริศนาและเต็มไปด้วยจุดหักมุมของจักรวาลของ Marvel กับซีรีส์เรื่องโลกิตอนที่ 1 ซึ่งจะพาเราไปสำรวจถึงเส้นทางใหม่ของโลกิครับเทพแห่งความเจ้าเล่ห์ที่หนีรอดจากชะตากรรมของตัวเอง แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับองค์กรลึกลับที่ควบคุมเส้นเวลาอย่าง Time Variance Authority หรือ TVA เรื่องนี้ครับไม่ได้มีแค่การผจญภัยข้ามเวลาเท่านั้น แต่ยังจะพาเราไปเห็นด้านลึกของตัวละครอย่างโลกิทั้งความเจ็บปวด ความสูญเสียและการค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับฟังสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับโลกิ episode 1โดยเรื่องราวของภาพยนตร์ครับเริ่มต้นที่มหานครนิวยอร์กครับที่ช่วงการบุกรุกของต่างดาวเนี่ยกำลังอาละวาดไปทั่วเมือง เสียงกรีดร้องและความโกลาหลเนี่ยปะทุขึ้นกลางฉากนั้นครับภาพจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame เนี่ยตัดสลับเข้ามาให้เห็นวินาทีสำคัญครับโลกิเนี่ยได้ใช้เทสแลกหลบหนีออกไปกลางภารกิจขโมยเวลา ก่อนเสียงตะโกนของตอนเนี่ยจะก้องขึ้นมาว่าโลกิอยู่ที่ไหน โดยตัวของโลกิเองครับไม่รู้เลยว่าการหลบหนีครั้งนี้เนี่ยจะพาเขาไปไกลกว่าที่คิดครับเขาถูกส่งข้ามมิติมายังทะเลทรายโกบิอันอันเวิงว้าง โซ่ตรวนที่ข้อมือเนี่ยหลุดกระจายไปกับสายลมครับโลกิมองไปรอบๆก่อนที่ชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยจะค่อยเดินเข้ามาหาเขาโลกิยืดอกและประกาศตนว่าเขาเนี่ยคือเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ โดยแต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้มากกว่านั้นครับแผงเวลาลึกลับนั้นก็เปิดขึ้นตรงหน้าครับสามนายทหารใหญ่ในชุดเกราะแปลกตาเนี่ยก็ก้าวออกมาครับพวกเขาเนี่ยเริ่มต้นสแกนเทสแลกที่ตกอยู่กับพื้นโลกิเนี่ยได้พยายามฉวยโอกาสคว้ามันคืนครับแต่กลับมีทหารอีกนายหนึ่งโผล่ออกมาเขายืนยันว่ามีการละเมิดลำดับเวลาที่แน่นอน โดยผู้นำของกลุ่มนี้เองครับมองเห็นแนวโน้มที่ผิดเพี้ยนของเส้นเวลาและไม่ลังเลที่จะสั่งจับกุมโลกิในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์โลกิเนี่ยยังคงไม่ยอมแพ้ครับเขาพยายามจะใช้อำนาจแห่งเทพเจ้าตัวเองเนี่ยข่มขู่แต่แค่เพียงพริบตาเดียวครับร่างของเขาเนี่ยก็ถูกดึงเข้าสู่สภาวะเคลื่อนที่ช้าเพียง1ใน16เท่า ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยดูช้าเหมือนภาพ slow motion เปิดโอกาสให้พวกทหารเนี่ยจับตัวเขาได้อย่างง่ายดายโดยก่อนที่จะจากไปครับผู้นำทหารเนี่ยสั่งให้รีเซ็ตเส้นเวลาใหม่ทิ้งไว้แค่เพียงรอยเท้าและความว่างเปล่าในทะเลทรายที่ไม่มีใครร่วงรู้โดยในตอนนี้ครับโลกิก้าวผ่านแผงเวลาเข้าไปยังสำนักงานหลักของ TVA ครับพื้นที่แปลกตาที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันตึงเครียด Hunter B15 ครับผู้นำกลุ่มเนี่ยได้วางเทสแลกลงไปในหลักฐาน ก่อนที่จะนำตัวโลกิเนี่ยไปขังในห้องห้องหนึ่งครับที่นั่นเนี่ยดร.รอยส์รูปร่างประหลาดเนี่ยก็เข้ามาเปลื้องผ้าเขาจนหมดและทิ้งเขาไว้ในชุดจัมป์สูทของ TVA โดยไม่ทันได้ตั้งตัวครับโลกิเนี่ยก็ถูกเรียกให้เซ็นเอกสารยืนยันว่าทุกคำที่เขาเคยพูดออกมาบนโลกใบนี้เนี่ยได้ถูกบันทึกไว้หมดแล้ว หลังจากที่เซ็นชื่อครับโลกิก็ถูกส่งต่อไปยังห้องถัดไปครับที่ซึ่งเขาเนี่ยต้องยืนยันตัวตนอีกครั้งก่อนจะก้าวผ่านเครื่องมือที่สแกนร่องรอยของเวลาของเขา และเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการครับโลกิก็เดินเข้าไปในห้องใหม่ครับไปรับตั๋ว1ใบก่อนที่จะยืนต่อแถวรอเรียกตั๋ว ในขณะนั้นเองครับการ์ตูนตัวเล็กๆเนี่ยที่ชื่อมิสเตอร์มินิสเนี่ยก็เริ่มฉายขึ้นตรงหน้าครับและได้เล่าเรื่องราวของสงคราม multiverse ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายกัปก่อน เส้นเวลาหลายเส้นเนี่ยรบกันครับเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง จนเกือบทำให้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยล่มสลาย แต่แล้วครับ Time Keeper เนี่ย3องค์ก็เข้ามารวบรวมเส้นเวลาทั้งหมดไว้ให้เหลือเพียงเส้นเดียวนั่นก็คือเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง แต่เพราะโลกิเองครับเลือกที่จะก้าวออกจากเส้นทางที่ถูกกำหนดเอาไว้ เขาจึงกลายเป็น Variant ครับ
เทพ IPTV ครบทุกความบันเทิง ทุกแพลตฟอร์ม จบในที่เดียว
หรือผู้เบี่ยงเบนเส้นเวลาโดยไม่ได้ตั้งใจ การหลบหนีพร้อมกับเทสลาของเขาเนี่ยได้ก่อให้เกิดเหตุการณ์ Nexus ครับ ซึ่งอาจจะบิดเบือนเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์และนำไปสู่สงคราม multiverse ครั้งใหม่อีกครั้ง โดยเป้าหมายในการจับกุมโลกิในครั้งนี้ครับจึงเป็นการนำเขาเนี่ยเข้าสู่เส้นของเวลาศักดิ์สิทธิ์ผ่านกระบวนการไต่สวนครับทว่าโลกิเนี่ยกำลังยืนรอต่อแถวอยู่ชายอีกคนข้างหน้าเนี่ยถูกสลายร่างไปในพริบตาครับเพียงเพราะเขาเนี่ยไม่มีตั๋วอยู่ในมือโลกิครับเมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วดวงตาก็เบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกรีบควานหาตั๋วของตัวเองแทบจะไม่ทันครับ เสียงดนตรีเนี่ยประกาศเปิดฉากอย่างเป็นทางการ ในตอนนี้ครับฉากได้ข้ามไปยังเมืองเอ็กซ์อองโปรแวงครับประเทศฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช 1549 โมเฟียสครับเจ้าหน้าที่จาก TVA เนี่ยกำลังรับฟังรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ Nexus ครั้งใหม่ที่นำไปสู่การสังหารฮันเตอร์และมินิทเมนหลายคน โดยเสียงเล่าเรื่องครับเจือด้วยเสียงมีดแบบแทงซ้ำๆบ่งบอกถึงความโหดร้ายและนี่เนี่ยเป็นครั้งที่ 6 ในรอบสัปดาห์เดียว ในขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไปครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็เดินเข้ามาในโบสถ์โมเบียสเนี่ยโน้มตัวถามเด็กคนนั้นว่าใครกันแน่ที่ฆ่าเหล่าชายผู้นี้ เด็กหญิงเนี่ยยกนิ้วและชี้ไปที่ภาพกระจกสีครับรูปปีศาจที่แสยะยิ้มอยู่บนผนังโบสถ์โมเบียสสังเกตเห็นว่าฟันของเด็กเนี่ยเป็นสีฟ้าคลีครับเฉดสีไม่ใช่ของมนุษย์โลก และนั่นครับทำให้เขาค้นพบหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นสำคัญครับหมากฝรั่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ เป็นหมากฝรั่งจากอนาคตครับปรากฏอยู่กลางโบสถ์ในฝรั่งเศสยุคศตวรรษที่ 16 โดยก่อนที่โมเบียสเนี่ยจะสั่งรีเซ็ตเส้นเวลาครับเขาก็ได้รับข่าวใหม่ว่าโลกิเนี่ยถูกจับกุมแล้วนะในห้องพิจารณาคดีครับโลกิเนี่ยได้ยืนอยู่หน้าผู้พิพากษาและแววตาเนี่ยเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองครับเขาตำหนิการจับกุมตัวเองอย่างรุนแรงครับและโยนความผิดทั้งหมดให้กับเหล่าอเวนเจอร์สครับโดยโลกิเนี่ยกล่าวว่าเขาสามารถแยกแยะโทนี่สตาร์กได้ถึง 2 คนจากกลิ่นตัว จึงสรุปได้ว่าเหล่าอเวนเจอร์สเนี่ยกำลังย้อนเวลากลับมาครับเพื่อหยุดยั้งเขาจากการก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์ของเทพเจ้า โมเบียสครับปรากฏตัวขึ้นในห้องพิจารณาคดีอย่างเงียบๆครับและนั่งฟังคำให้การของโลกิโดยโลกิเนี่ยไม่หยุดเพียงเท่านั้นครับเขาเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้จัดตั้งกองกำลังเพื่อหยุดยั้งเหล่าอเวนเจอร์สในทันทีครับแต่ผู้พิพากษาเนี่ยกลับแจ้งอย่างเย็นชาว่าสิ่งที่อเวนเจอร์สทำนั้นถูกต้องตามเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์แต่การหลบหนีของโลกิต่างหากเป็นสิ่งที่ผิด หลังจากนั้นครับโลกิก็เริ่มโวยวายหนักและขอให้พบกับ Time Skipper โดยตรง แต่ผู้พิพากษาครับกลับเร่งเร้าให้เขาเนี่ยตัดสินใจรับผิดแทน เมื่อไร้ทางเลือกครับโลกิก็พยายามจะใช้เวทมนต์หนีครับแต่ทว่าพลังของเขาเนี่ยไร้ผลในสถานที่แห่งนี้ครับในท้ายที่สุดเนี่ยโลกิถูกตัดสินให้รีเซ็ตออกจากเส้นเวลาครับแต่ทว่าก่อนที่โลกิจะถูกนำตัวไปนั้นโมบิสก็ก้าวขึ้นมายื่นเรื่องต่อศาลครับผู้พิพากษาลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยอมให้แผนของโมเบียสดำเนินต่อไป โดยหลังจากนั้นครับโมเบียสได้นำโลกิมายังสำนักงานส่วนตัวครับที่นั่นเนี่ยโลกิระบายความไม่พอใจอีกครั้งครับเขาก่นด่า Time Skipper และองค์กร TVA อย่างไม่ยั้งมือ เพราะเขานั้นไม่เคยได้ยินชื่อพวกมันมาก่อนในชีวิตโมเบียสเพียงยิ้มบางๆและอธิบายว่าเพราะจนถึงตอนที่โลกิหลบหนีเขาไม่เคยก้าวพ้นเส้นทางที่ถูกลิขิตเอาไว้เลยโลกิเนี่ยพยายามที่จะขยับตัวหนีครับแต่โมเบียสเนี่ยก็กดรีเซ็ตเวลาทำให้โลกิเนี่ยกลับมานั่งที่เดิม แล้วบทสนทนาเริ่มจริงจังขึ้นครับเมื่อโลกิบอกแผนการของเขาอย่างภาคภูมิใจ จะพิชิตโลกและหลังจากนั้นเนี่ยจะยึดแอสการ์ดก้าวโลกและจักรวาลทั้งปวงโมเบียสเนี่ยก็ฟังอย่างตั้งใจและไม่ขัดจังหวะแม้แต่น้อย แล้วเขาเนี่ยก็เปิดฉากใหม่ภาพเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของโลกิเนี่ยเริ่มฉายซ้ำอยู่ตรงหน้าครับตั้งแต่ตอนที่เขาถูกอเวนเจอร์สจับกลุ่มตอนที่เขาใช้คาถาแทงฟิลโคสันครับหรือตอนที่เขาเนี่ยฆ่าและทรมานผู้คนเพื่อไล่ล่าอำนาจ แต่มันก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับโมเบียสได้เปิดภาพอีกฉากหนึ่งให้ดูครับที่โลกินั่งอยู่บนเครื่องบินและลอบมองผู้โดยสารด้วยสายตาเจ้าเล่ห์และในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับมีการเปิดเผยว่าโลกิเนี่ยก็คือ DB Cooper ตัวจริง จอมโจรลึกลับครับที่ขโมยเงินค่าไถ่ก่อนที่จะกระโดดออกจากเครื่องบิน และใช้สะพานไบฟรอสต์ครับหายตัวกลับแอสการ์ดอย่างไร้ร่องรอย และเมื่อเวลาผ่านไปครับโมเบียสเนี่ยก็ได้แสดงเส้นเวลาต่อจากนั้นให้โลกิดูครับเป็นเส้นทางที่เขาเนี่ยควรจะเดินไปถึง จนถึงวันที่แม่ของเขาครับฟริก้าต้องจบชีวิตลง เพราะผลของการกระทำของเขานั่นเอง และโมเบียสเนี่ยก็กระซิบความจริงสำคัญให้โลกิได้รับรู้ ว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยเกิดมาเพื่อปกครองครับแต่เกิดมาเพื่อสร้างความเจ็บปวดและการพิชิตเท่านั้น โลกิครับหลังจากนั้นค่อยๆสงบลงครับสีหน้าเริ่มสั่นไหว เขาเริ่มตระหนักถึงบาดแผลที่เขาเคยฝากเอาไว้ให้กับคนอื่น และตัวของเขาเองครับโดยโมเบียสครับยื่นมือเข้าช่วยพยุงเขาขึ้น แต่ยังไม่ทันไรครับฮันเตอร์คนหนึ่งเนี่ยก็วิ่งเข้ามาแจ้งข่าว ในช่วงเวลาที่โมเบียสเนี่ยมัวแต่พูดคุยกับโลกิพวกเขาได้สูญเสียอีกหน่วยหนึ่งไปครับโมเบียสรีบหันหลังกลับไปยังห้องที่เพิ่งเปิดทิ้งไว้ครับแต่ก็พบว่าความว่างเปล่าโลกิได้หายตัวไปแล้วพร้อมกับอุปกรณ์ Time Skipper ครับในมือโลกิเนี่ยหลบหนีไปยังสำนักงานครับและกวาดตามองหาทางออกอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดในลิ้นชักที่แสนจะธรรมดาธรรมดาลิ้นชักหนึ่งครับเขาเจอกับเทสแลกสมบัติล้ำค่าครับที่เขาเคยไล่ล่าแทบเป็นแทบตาย แต่ไม่ใช่แค่เทสแลกเท่านั้น ที่นั่นเนี่ยยังเต็มไปด้วย Infinity Stone อีกนับไม่ถ้วน จากเส้นเวลาของต่างๆครับก้อนพลังอำนาจที่ใครๆยกย่องว่าเป็นสุดยอดของจักรวาลถูกใช้เป็นเพียงที่ทับกระดาษเท่านั้นในสำนักงานธรรมดาธรรมดาแห่งนี้ โลกิครับได้ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ทุกอย่างที่เขาเคยปรารถนาถูกลดค่าจนไร้ความหมายในสถานที่แห่งนี้ และนั่นเองครับที่หัวใจของเขาเนี่ยเริ่มหวั่นไหวต่อพลังลึกลับของ Time Variance Authority อย่างแท้จริง ในขณะที่ฮันเตอร์เนี่ยกำลังกรูเข้ามาเพื่อจะรีเซ็ตเขา โลกิก็กด Time Switch วนกลับไปยังห้องเดิม หลังจากนั้นครับภาพได้ตัดกลับไปภายในห้องขังเล็กๆครับโลกินั่งลงอย่างเงียบๆเขาเริ่มเปิดดูเส้นเวลาของตัวเองต่อครับภาพปรากฏต่อหน้าของเขาในช่วงที่แม่ของเขาเฟริกาสิ้นชีวิต โลกิเฝ้ามองอย่างไร้เสียงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าค่อยๆเลือนหายไป เขาเลื่อนไปข้างหน้าอีกครับก็พบกับวันที่โอดิน บิดาของเขาลาจากไปในสงครามแร็กนาร็อก และสุดท้ายครับภาพของตัวเองในมือของธานอส ร่างไร้วิญญาณของโลกิครับจบสิ้นลงอย่างโหดร้ายใน Infinity War และนี่ครับคือบทสรุปของเขาในเส้นทางของศักดิ์สิทธิ์และจบลงด้วยความตาย แฟ้มข้อมูลของโลกิเนี่ยได้ปิดลงที่ตรงนั้น ในตอนนั้นเองครับฮันเตอร์คนหนึ่งเนี่ยก็กลูกลับมาครับโลกิก็รีบเข้าโจมตีครับด้วยไหวพริบและทักษะ เขาสามารถปลดอาวุธของเธอครับและใช้ Time Switch เนี่ยย้อนเธอกลับไป โลกิเนี่ยกลับมานั่งนิ่งในห้องขังอีกครั้งครับคนเดียวท่ามกลางความเงียบ ไม่นานครับโมเบียสก็เข้ามาพร้อมกับอาวุธครบมือครับไม่มีการไล่ล่า ไม่มีการต่อสู้ มีเพียงแค่การสนทนาอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้นครับโดยโลกิเนี่ยยอมรับอย่างไม่อ้อมค้อมว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่หลอกลวง เป็นคนที่ทำร้ายคนอื่นเพื่อปกป้องตัวเอง เมื่อโมเบียสเนี่ยสอบถามถึงเทสเซแรคครับโลกิเพียงหัวเราะเบาๆ เขาเพิ่งค้นพบความจริงที่น่าขันที่สุด แม้แต่ Infinity Stone ครับทรงพลังอำนาจเพียงใดเนี่ยก็ยังไร้ความหมายในที่นี่ โดยในตอนนี้ครับโมเบียสเนี่ยได้มองตาเขาอย่างจริงจังครับ เขาบอกว่าไม่อาจจะมอบการไถ่บาปให้กับโลกิได้ แต่เขาขอเสนอสิ่งหนึ่งให้ โลกิเนี่ยช่วยตามล่าตัวแปรที่หลบหนีอยู่ ตัวแปรที่ฆ่าเจ้าหน้าที่เมนโทเนียมของ TVA ไปหลายรายแล้ว และเมื่อโลกิถามว่าตัวแปรนั้นคือใครกันแน่ โมเบียสก็เฉลยว่า ตัวแปรที่พวกเขาตามหานั่นก็คือโลกินั่นเอง หลักฐานคืออะไร คือร่องรอยที่เขาพบในที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นครับเวลาก็ผ่านไปสู่ในปี 1858 ซาลีนา โอกลาโฮมา ประตูเวลาถูกเปิดออกครับ ในขณะที่ 4 Hunters เนี่ยเดินออกมา พวกเขาก็พบสิ่งประหลาดคล้ายกับอุปกรณ์จากอนาคตครับฝังอยู่กลางทุ่งนา หนึ่งใน Hunter ครับก็สั่งให้ทำลายมันทันทีครับ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ลงมือ สายตาของพวกเขาเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในม่านหมอกสีเขียว ร่างนั้นเนี่ยสวมเสื้อคลุมปิดบังตัวเองครับ ก่อนที่จะปล่อยตะเกียงหล่นลงจากพื้น น้ำมันเนี่ยกระจายตัวไปตามพื้นหญ้าครับและให้ไฟลุกโชนขึ้นทันที เหล่า Hunter เนี่ยดิ้นรนอยู่กลางเปลวเพลิงครับหนึ่งในพวกเขาเนี่ยก็คลานไปยัง Reset Shard หวังจะกู้สถานการณ์แต่แล้วก็ไม่ทันร่างลึกลับนั้นสังหารเขาก่อนจะคว้าตัว Reset Shard หายตัวไปในความมืด ไม่มีฉากกลางเครดิต ไม่มีฉากหลังเครดิต มีเพียงความจริงที่น่าสะพรึงว่าโลกิคือใครบางคนที่คล้ายเขา ที่กำลังจะทำในสิ่งที่แม้แต่ TVA เองเนี่ยก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้ และเรื่องราวของโลกิในตอนนี้ครับทำให้เราได้เห็นว่าแม้แต่เทพแห่งการหลอกลวงเองเนี่ยก็ยังคงเริ่มตั้งคำถามกับเส้นทางชีวิตของตัวเอง ความเย่อหยิ่งเนี่ยค่อยๆถูกกัดกร่อนด้วยความจริงที่แสนจะโหดร้าย ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่อย่างที่คิด และที่สำคัญครับศัตรูที่น่ากลัวที่สุดที่ TVA ต้องเผชิญเนี่ยอาจไม่ใช่ใครคนอื่นครับนอกจากโลกิอีกคนหนึ่งใครคือโลกิในเงาปริศนา และโลกิที่เราเห็นเนี่ยจะเลือกเส้นทางไหนต่อไป ทั้งหมดนี้ครับคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ที่ทั้งตัวเขาและจักรวาลเองเนี่ยไม่อาจเหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องสปอยอย่างเทพของเราครับเพื่อไม่พลาดการเล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ที่จะพาคุณไปดำดิ่งสู่ทุกมิติของจักรวาล Marvel แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ